อย่าเพิ่งรีบเปิด pass ถ้ายังไม่ได้ฟังคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผมในช่อง TxZ นะครับผมวันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับในช่วงของการที่เราจะบริหารเพชรยังไงนะครับให้ประหยัดเนาะอันนี้เนี่ยอาจจะต้องพูดถึงเป็นคือถ้าสายยังไงก็ไม่เติมเนี่ยก็ข้ามไปได้เลยนะครับเพราะวันนี้ผมจะน่าจะพูดถึงคนที่จะเติมเงินนะครับ ก็มันจะมี Media Rush อันใหม่นะครับที่เข้ามาเนาะให้เราได้แบบมีสิทธิ์ได้เหรียญเก่าเนาะเนี่ยก็คือต้นเหตุที่ทำให้ ID เก่าเริ่มราคาตกนะครับคือถึงมันจะมีเหรียญที่มาแทนเหรียญเก่าได้เนี่ยแต่ยังไงมันก็ไม่เหมือนกันนะครับและนี่มาแล้วครับเหรียญระดับตำนานนะครับเหรียญ Wolf ที่ว่าจะคลิแล้วบวกเลือด 3% นะครับผมโอเคมันมีเหรียญ คิดอีเวนต์มาแทนแหละแต่ยังไง tag ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ยังไงเนี่ยสายนี้ก็ได้ tag full กว่าเนาะแล้วก็จะได้ไปทางอึดเนาะถ้าของคิดจะWorst Generation มันจะเป็นบวก damage นะครับ โอเคแล้วก็ tag อื่นก็ได้จะค่อนข้าง full กว่าเนาะ ก็ ที่ผมบอกว่ายังไม่อยากให้รีบเปิดเนี่ย คือจริงๆถ้าใคร อยากได้ไอเหรียญพวกเนี้ย ผมเชื่อว่านะคือมันวนเนี่ย7วันมันจะวนกี่เหรียญนะ4 8 12เหรียญเนาะ7วันเดี๋ยวมันก็ต้องวนมาอีกครับมันไม่มีทางที่แบบหมดแล้วหมดเลยหรอกถ้าเกมมันหาเงินได้เนาะคงไม่กล้าการันตี 100% แต่เชื่อว่า มาอีกแน่นอนครับอ้าวแล้วก็อยากได้อะจะให้รอทำไม เหตุผลอยู่นี่ครับ ติดสิวะ นี่เห็นช่องบนไหมนี่เลยโบนัสแรกนะครับของการเติมพาสเนี้ย มันจะทำให้เราเนี่ยใช้ค่าโอนเหรียญน้อยลงนะครับคือถ้าใครเคยโอนเหรียญเนี่ยมันจะมีสมมุติโอนครั้งแรกเรายังไม่ได้แบบบวก 18% อย่างที่เราต้องการเนาะมันก็จะให้กดรีได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เสี่ยงโอกาส 33% ใหม่อะเนาะ ปกติเนี่ยถ้าเราจะรีเนี่ยครั้งแรกมันจะเสีย1เพชร แต่ว่าไอ้ pass เนี้ยมันทำให้ไม่เสียครับคือครั้งแรกฟรีคือมันจะลดเลเวลละ1อะจาก1 2 3 4 5เป็นฟรีแล้วก็1 2 3 4ซึ่งถ้าเราซวยจริงๆมันก็จะประหยัดไปทั้งหมด5เพชรเนาะซึ่ง5เพชรคิดเป็นเงินนี่ก็ไม่น้อยนะครับผมในราคา99บาทเนี่ยผมถือว่าสำหรับสายเติมนี่ค่อนข้างคุ้มนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ย ผมอยากจะบอกเลยว่า เดี๋ยวมันมาอีกรอบครับให้คุณอะ เตรียมให้พร้อมก่อนว่าคุณจะโอนเหรียญอะไรสักเซตหนึ่ง เนาะแล้วพอมีอ่ะคุณค่อยเปิด pass นี้ครับแล้วก็ซื้อเหรียญแล้วก็โอนเหรียญด้วยเลย เนาะมันจะได้เปิด99บาทแล้วคุ้มเพราะมันไม่ได้อยู่ตลอดไปเนาะไอเหรียญนี้มันอยู่กี่วันไม่รู้ Effect will last for 7 day ก็อยู่แค่7วันนะเนาะ ก็ถ้าจะเติมเนี่ยก็อย่าเติมวันแรกแล้วกันก็เติมประมาณวันกลางๆอ่ะมันจะ ได้ควบ หัวท้ายไอ้ Needle Rush เนาะ โอเคก็เป็นการแนะนำสั้นๆในการบริหารเพชรนะครับเพื่อการประหยัดเงินของทุกคนเนาะไหนๆจะเสียเงินแล้วก็เสียให้มันคุ้มนะครับ โอเควันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมไปพบกันใหม่ใครอยากคอมเมนต์อะไรได้เต็มที่เลยนะครับสวัสดีครับ